ถึงแล้วจ้าแก่งคุดคู้ชมบรรยากาศแก่งคุดคู้จ้า ได้มาเที่ยวอีกรอบนะจ้า แก่งคุดคู้
หาเข้าห้องน้ำก่อน สูบบุหรี่
บรรยากาศกำลังสวยงามบรรยากาศกำลังเย็น พาชมบรรยากาศจ้าบรรยากาศต้นไม้ใหญ่ด้วย นี่แหละดอกงิ้วแดง ต้นงิ้วเนาะ ที่เขาเอาไปทำน้ำเงี้ยว นี่ดอกแดงๆต้นสูงๆนี่แหละต้นงิ้วงิ้วแดง งิ้วแดงจ้าต้นงิ้วแดงจ้า งิ้วแดงจ้าต้นงิ้วแดง นกเยอะเจอหรือเปล่าเคยเจอไหม ลักษณะต้นงิ้วแดงจ้า ต้นใหญ่มาก ต้นใหญ่จริงๆเลยต้นงิ้วแดงที่แก่งคุดคู้เนาะ บรรยากาศตอนนี้กำลังเงียบ เสื้อผ้า ชุบคามใช่ไหมนี่ ลักษณะนี้ นี่จ้า ลักษณะ ตลาดคนเดิน จ้า ก็บรรยากาศเนาะนี่แม่ค้าเขาขาย ถ้วยชาม อุดหนุนได้20 บาท มีตุ๊กตาด้วยเนาะ20 บาท ตามราคาเลยจ้ะ ฝั่งนี้ก็มีตุ๊กตาเนาะตุ๊กตาน่ารักน่ารักตามราคาเลยจ้ะ ของเด็กเล่น รีวิวร้านค้าเนี่ยร้านค้าของเด็กเล่นเนาะ สวยงาม ก็มีของฝาก ของฝากก็เป็นมะพร้าวแก้วเนาะ ก็ตามราคามะพร้าวแก้ว ด้านนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้า ด้านนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าเนาะเสื้อผ้า การทำมะพร้าวแก้ว มะพร้าวแก้วในกระทะ ของฝากของดีเมืองเชียงคานมะพร้าวแก้วจ้ะ หวานขนาดน้ำผึ้งผึ้งมาตอมเลย ตามราคา มะพร้าวแก้วของฝากจ้ะ เป็นลักษณะวิธีทำนี่มะพร้าวแก้วของฝาก น่าทานทั้งนั้นเลย ของดีเนาะอร่อย เจริญพรจ้ะ ค้าเขากำลังคนมะพร้าวแก้ว มีเสื้อด้วยเนาะเสื้อตามราคา ตรงนี้ก็เป็นตุ๊กตาเนาะตุ๊กตา ส่วนโซนนี้ก็เป็นกระเป๋า กระเป๋าสะพายแล้วก็หมวกเนาะ แหวนสวยๆ กำไลงามๆ มะพร้าวแก้ว5 ห่อ 100จ้า อร่อยแน่นอน10 ห่อ 6 ห่อ ขนมจีนแห้งเนาะนี่ขนมจีนแห้ง ขนมจีนแห้งจ้า8 ห่อ 100เนาะ หลักกิโลเมตรที่0ตัวนี้เป็นหลักกิโลเมตรที่0เนาะ ตอนนี้น้ำโขงลงแห้งมากเลย บริเวณนี้ ช่วงเป็นร้านค้า ทานข้าว นี่จ้ะ น้ำโขงกำลังแห้งเนาะ บริเวณแก่งคุดคู้ มองเห็นแก่งได้เลย บริเวณนี้ก็เป็นแก่งคุดคู้เนาะแก่งคุดคู้มองเห็นแก่งได้เลย น้ำลงแห้งมากสำหรับปีนี้เนาะ นี่น้ำลงเยอะมากเลย จ้ะมองเห็นแก่งเลยน้ำนี่ก็ เขากำลังหว่านแหด้วยเนาะ ตอนนี้น้ำแห้งลงเยอะแล้วเนาะแก่งคุดคู้สำหรับตอนนี้วันนี้เนาะ นี่ช่วงน้ำลด น้ำลด มองเห็นทัศนียภาพเนาะแก่งคุดคู้ มองเห็นหมดเลย มากับพ่อกับแม่เนาะ คุณโยมพ่อคุณโยมแม่มาด้วย ทานข้าวจ้ะ บริเวณนี้เนาะ สวยงามจ้าสวยงามจ้าสวยงามมากเลย นี่ฮะลักษณะ นี่ มองเห็นหาดทรายเลยจ้ะ วิถีประมงชาวบ้านเนาะนู่น นะเขาเรียกวิถีชนบทวิถีชาวบ้านวิถีชาวริมโขง เจอนกกระยางขาวเดินริม แม่น้ำโขง มีตัวเดียว สงสัยหาหอยเนาะนั่นน่ะวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งหาปลาหาหอย อ่ะจากด้านบนลงสู่ด้านล่างแล้วทีนี้ จ้าลงสู่เรือแล้ว น้ำใสไหลเห็นตัวปลา
ป้าดน้ำมาใส่ดีแท้
อาบไหมแม่ อาบเลย
ใส่ดีเนาะ
ไปแล้วนั่งเรือไปแล้ว แก่งคุดคู้ อยู่กลางสายน้ำแล้วตอนนี้
นอนวันใหม่ไปนั่นไปแล้ว
เมืองมันวุ่นวาย
แมน
เมืองสวรรค์ชั้นฟ้า
แมน
ก็ฝั่งนี้เนาะ ด้านบน จากต้นงิ้วเนาะลงมาเนาะ แล้วก็ลงสะพานทางเดิน ลงทางเท้ามา ลงทางเท้ามาก็เจอน้ำที่แห้งแล้ว มองเห็นแก่งคุดคู้ อยู่บริเวณนู้น สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเนาะพามาชม แม่น้ำโขงแก่งคุดคู้ ซึ่งก็มาทำธุระตามประเพณีเนาะ ขอขอบคุณมากที่เข้ามารับชมและติดตาม ขอบคุณมากจ้า